สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมอิทพิชชาและสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงเช่นเคย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆ เลขสวยประมาณ 19:19 น.แบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนวันแรกของสัปดาห์อย่างนี้ นอกจากข่าวสารและกิจกรรมดีๆ หลากหลายแล้ว เรายังมีรายชื่อคุณผู้ชม ที่โชคดีจากคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ก่อนและคำถามร่วมสนุกครั้งใหม่ประจำสัปดาห์นี้ รวมถึงการพยากรณ์โชคชะตาปี 2556 นี้ จากคุณริวจิตสัมผัสต่อจากสัปดาห์ก่อนด้วยนะครับ สำหรับข่าวแรกวันนี้ครับ ขอไปเริ่มที่การประกาศและมอบรางวัลด้านภาพยนตร์ รางวัลใหญ่ระดับโลกอย่างลูกโลกทองคำครั้งที่ 70 ในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยกันก่อนเลยครับ
ประกาศผลและมอบรางวัลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเช้าวันนี้ตามเวลาประเทศไทยสำหรับรางวัลใหญ่รางวัลดังด้านภาพยนตร์ของโลก ที่เป็นรองแค่ออสการ์เท่านั้น อย่างลูกโลกทองคำหรือ Golden Globe Award ของสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศฮอลลีวูดที่จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 70 แล้วล่ะค่ะ ซึ่งปีนี้รางวัลใหญ่หลาย ๆ รางวัลก็มีเซอร์ไพรส์แฟน ๆ ด้วยค่ะ อย่างรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สาขาดราม่าที่ตกเป็นของภาพยนตร์แนวอาชญากรรม อาโก้แผนฉกฟ้าแลบลวงสถานโลก ของผู้กำกับและพระเอกหนุ่มมากฝีมือเบน เอฟเฟล็กที่เฉือนเอาชนะภาพยนตร์เรื่องลินคอล์นของผู้กำกับรุ่นใหญ่เจ้าของฉายาพ่อมดแห่งฮอลลีวูดอย่างสตีเวนสปิลเบิร์กได้อย่างเหนือความคาดหมาย แถมเขายังได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรกอีกด้วย แต่กลับไม่มีรายชื่อติดใน 5 ผู้กำกับที่เข้าชิงออสการ์ค่ะ ขณะที่ภาพยนตร์แนว musical เรื่องเรมิเซราฟก็คว้าไปถึง 3 รางวัล ทั้งภาพยนตร์ตลกหรือเพลงยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สาขาภาพยนตร์ตลกหรือเพลงฮิวจ์แจ็คแมนและนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแอนแฮทเวย์ค่ะ ส่วนภาพยนตร์ลินคอล์นของสปิลเบิร์กที่มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลมากที่สุดถึง 7 สาขา แต่คว้าไปได้เพียงแค่รางวัลเดียว คือรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมสาขาดราม่าจากแดเนียลเดลูอิสขณะที่นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม สาขาภาพยนตร์ดราม่าก็ตกเป็นของเจสสิก้าเชสแทนจากภาพยนตร์เรื่อง Zero Dark Thirty รวมถึงรางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็ได้แก่เพลง Skyfall จากภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ 007 ตอน Skyfall ที่ร้องโดยสาวเสียงทรงพลังอเดลค่ะ
และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นวันพิเศษวันสำคัญของเด็กๆ น้องๆ หนูๆ อย่างวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งก็มีการจัดงานกันมากมายเลยนะครับ รวมถึงที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ของเราด้วย ซึ่งก็มีผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ พาน้องๆ มาเที่ยวกันเยอะคึกคักมากๆเลย เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน พร้อมกับความสามารถของน้องๆ ที่ชนะเลิศการประกวดการแข่งขันต่างๆ ด้วยครับ
สนุกสนานคึกคักมาก ๆ เลยนะคะสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติของกรมประชาสัมพันธ์ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ของเราในวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆ น้องๆ หนูๆ มาร่วมงานกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เพราะที่นี่มีทั้งเครื่องเล่นหลากหลายอย่างเช่น ม้าหมุน สไลเดอร์เป่าลมขนาดยักษ์ที่ถูกอกถูกใจเด็กๆ อย่างมาก รวมถึงกิจกรรมสนุกๆ อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพระบายสีฝึกทักษะด้านศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ การระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ เกมการละเล่นต่างๆ และยังมีเวทีใหญ่จัดการแสดงและกิจกรรมสนุกๆ ตลอดทั้งวัน แถมด้วยเวทีย่อมๆ อีกมากมาย เช่น เวทีการตอบคำถามเกี่ยวกับอาเซียนตามคำขวัญวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรี เวทีการประกวดร้องเพลงของวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ที่มีพี่ๆนักร้องดาวรุ่งกรมประชาสัมพันธ์มาคอยดูแลและแนะนำน้องๆ และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้และได้รับความสนใจจากน้องๆ ตลอดจนผู้ปกครองอย่างทุกปี ก็ต้องการประกวดอ่านข่าวทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่เปิดสตูข่าวให้น้องๆ ได้สัมผัสได้ทดลองอ่านกันจริงๆ ซึ่งน้องๆ ที่ได้คะแนน 5 อันดับแรกทั้ง 2 ประเภท ก็ยังได้รับเกียรติบัตรพร้อมรางวัล จากรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อัมพวันเจริญกุลที่มามอบด้วยตัวเองเพราะเห็นถึงคุณค่าความสำคัญของเด็กๆ ค่ะ ที่สำคัญน้องๆที่ชนะเลิศทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ยังได้อ่านข่าวออกอากาศจริงๆอีกด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาล ขณะที่น้องไปบุตรชายนายกรัฐมนตรี แสดงมายากล
As all activities were prepared in response to the